สวัสดีครับ พบกับช่อง CIT Channel กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะมารีวิวเป็น gadget นะฮะ ซึ่งคราวนี้ก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็น gadget นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น Fidget Cube นะครับ ก็เรียกว่าออกมาสักพักแล้วนะครับ หลายปีแล้วนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวผมก็ชอบมันนะครับ ผมก็เลยซื้อมานะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ ว่าเจ้า Fidget Cube นี่มันคืออะไร วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค เริ่มจากมาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะฮะ ของปลอมก็จะไม่มีกล่องพลาสติกใสแบบนี้มาให้นะครับ ก็จะมีเป็นแค่ Fidget Cube มาเลยนะครับ ของแท้นะครับจะเป็น by แอนซี่ Lab นะครับ อันนี้ของแท้นะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันดียังไงนะครับ แล้วก็ผมสั่งร้านนี้นะครับ มีของแถมให้ด้วยนะครับ เป็นเคสซิลิโคนนะครับ สามารถเอามาห้อยเจ้า Fidget Cube ได้นะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ดูก่อนนะครับ แกะก็ง่ายๆนะครับ มีพลาสติกตรงนี้นะฮะ ก็ลอกพลาสติกออกมานะครับปึ๊บสองด้านนะครับ จากนั้นก็เปิดกล่องขึ้นมาเลยนะครับปึ๊บโอเค มาดูข้างในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรให้อีกนะครับ ไม่มีแล้วนะฮะ หมดแล้วนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังกันก่อนนะครับ ว่าเจ้า Fidget Cube นี้มันคืออะไรทำอะไรได้บ้างนะฮะ เคยแบบเอ่ออ่านหนังสืออยู่หรือทำงานอยู่แล้วก็กดแบบปากกาเล่นไหมครับ แบบกดตึกตึกตึกหรือไม่ก็นั่งเขย่าขาอะไรเงี้ยฮะ บางทีก็อาจจะไปรบกวนชาวบ้านข้างๆนะครับ แล้วก็ทำให้บุคลิกไม่ดีอะไรอย่างงี้นะฮะ เขาก็เลยออกแบบตัวนี้มานะครับ เขาบอกว่ามีการวิจัยด้วยนะฮะว่าแบบเวลาคนเรากดปากกาอยู่หรือแบบมือทำอะไรอยู่ แล้วก็โฟกัสกับสิ่งไหนจะทำให้โฟกัสสิ่งนั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็เลยลองซื้อเจ้าตัวนี้มาดูนะครับ ซึ่งจากที่ผมลองใช้นะครับ มันเรียกว่าดีมากเลยนะครับ ดีกว่าของปลอมนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นของปลอมทำตกครั้งเดียวก็แตกแล้วนะครับ แล้วก็ปุ่มอะไรก็ไม่ลื่นเท่านี้นะครับ สู้ของจริงไม่ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นจอยเกมนะครับ สามารถขยับได้นะฮะ แบบนี้ แล้วก็อีกด้านนะครับ ก็จะเหมือนเป็นจานหมุนนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ มีเสียงด้วยนะฮะ จะแบบฝืดๆนิดนึงนะครับ ถ้าของปลอมมันจะแบบไหลลื่นเลยนะฮะ อันนี้เหมือนจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ หมุนก็แบบจะกึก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 นะครับ ด้านต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเหมือนฟันเฟืองนะครับ นี่สามารถเลื่อนเล่นได้นะครับ แล้วก็มีเป็นลูกเหล็กตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อนได้เช่นเดียวกัน แล้วก็กดได้ด้วยนะครับ อีกด้านนะครับ อันนี้ผมชอบเลยสวิตช์นะครับ เด็กๆใครเคยเล่นบ้างแบบกดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะฮะ มันดีนะฮะ เพลินมือดีนะครับ จะไปกดสวิตช์จริงๆก็กลัวไฟช็อตนะครับ ก็มากดตรงนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็แบบกึ่งกลางได้ด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ โอเค อีกด้านนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น Worry Stone นะครับ ทำเลียนแบบมานะฮะ ก็คือเอาไว้ผ่อนคลาย relax ครับ เวลาเราเครียดอะไรแล้วก็มาวางครับ เขาบอกจะช่วยได้นะครับ ก็เพลินๆดีนะฮะ แบบเว้าลงไปนะครับ โอเค เหลือด้านสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นตรงนี้นะครับ เขาจำลองเป็นการกดแบบต่างๆนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ก็จะคือกดแบบเงียบเสียงนะครับ ไม่รบกวนคนรอบข้างนะครับ มีสองปุ่มนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นกดแบบมีเสียงนะครับ แต่ใช้แรงน้อยกว่านะครับ ส่วนอันอื่นจะใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ได้ feel เหมือนกดปากกานะครับ อันนี้ใช้แรงเยอะพอสมควรนะครับ ตรงกลางก็แบบเป็น soft touch นะครับ กดเบาๆเพลินๆนะฮะ โอเค ก็เล่นได้เท่านี้นะครับ ทำอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ก็ราคาก็แอบเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่แต่แลกกับคุณภาพนะครับ ผมว่ามันคุณภาพดีกว่านะครับ ก็คือแบบตกแล้วพังยากกว่า แล้วก็กลไกมันก็ดีกว่าของปลอมนะครับ ก็ยอมลงทุนหน่อยเนาะ ผมคิดว่าน่าจะช่วยในการโฟกัสในการทำงานอะไรต่างๆ ให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ใครอยากศึกษาเพิ่มเติมก็ลองไปอ่านได้นะครับ search ดูได้เลยนะฮะ Fidget Cube นะครับ เรียกว่าคงมีหลายบทความแบบวิจัยมาแล้วนะครับ ว่ามันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ก็รีวิวสั้นๆนะครับ แล้วก็แถมทิ้งท้ายนะฮะ คือทางร้านเขาแถมเป็นซิลิโคนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะฮะ เป็นซิลิโคนเคสนะครับ ใส่ออกมาแล้วก็จะเหมือนกับเป็นพวงกุญแจห้อยได้นะครับ ใส่ยากนิดนึงนะฮะ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ใส่ออกมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นพวงกุญแจนะครับ เอาไปห้อยไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถเอามาแบบเล่นได้ด้วยนะครับ เหมือนเป็นเคสในตัวด้วยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เพลินจริงๆนะครับ อยากให้ลองเล่นกันดู ก็เรียกว่าเสริมสร้างบุคลิกภาพนะครับ ไม่ต้องนั่งสั่นขาอะไรนะครับ แล้วก็อาจจะโฟกัสกับงานได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปลองใช้ทำงานก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe Channel ช่องของเรานะครับผม CIT Channel สำหรับวันนี้ขอตัวครับ บ๊ายบาย